ครับผม วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะ โอเค เรามาต่อจาก อี พี แรกเลยนะครับผม เรานั้นได้ทำการเผาเหล็กทิ้งเอาไว้นะครับผม แล้วตอนล่าสุดผมจะบอกคุณผู้ชมไปว่าอะไรครับผม ผมจะไปลงเหมืองกันนะครับผม อ่าใช่แล้วครับผม ผมจะไปลงเหมือง นะครับ นะครับผม โอเค เราไปเริ่มลงเหมืองกันเลยดีกว่า ต่อจากวันแรกนะครับผม นี่ก็คือวันที่เท่าไหร่แล้วนะ อ๋อ นี่สำรวจแล้ว นี่คือวันยังวันแรกอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นไปถึงวันที่สองครับผม แล้วผมก็จะหยุด หยุด หยุดเล่นแล้วครับผม แล้วเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันเกินไปนะครับผม นะ คลิปมันจะยาวมากจนเกินไปนะครับ แบบยาวมากๆเลยนะครับผม อ่านะ อ๋อ แล้วคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมสังเกตเห็นนี่ครับ เห็นตรงที่ผมวงกลมไหมครับ เห็นแถบสีเขียวๆไหมครับ นั่นแหละครับ คุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยนะครับผม ว่ามันคือแถบอะไรนะ ก็คือสิ่งที่ผมจะตอบได้เลยคือมันคือแถบนี้ครับ นี่ แถบพิมพ์คำสั่งนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่ากดไปบนแท็บนะครับ กดไปตรงแท็บเนี่ย เราก็จะเจอกับหน้าเมื่อกี้ครับผม จะมืดอีกแล้ว โอเค ผมจะได้ไปถึงวันที่สามได้ไหมนะ โอเค เรามาอยู่กันในวันที่สอง นะครับ วันที่สองแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าผม พูดผิดไปก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้ลงหมดอะไร ผมเล่นสด อู้เหล็กอะไรเนี่ย เจอเหล็กแล้วอ่ะ เย้ ได้เหล็กมาแล้ว เย้ ดีใจเหมือนไม่เคยเจอเหล็ก ขนาดฟูเหล็กขนาดนี้ยังดีใจ เจอเพชรจะดีใจขนาดไหน โอ้โห เจอเพชรน่าจะดีใจแบบ น่าจะโคตรโคตรเลยล่ะ อืม ลึกนะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไอ้เขียว เอ้า เต็มคาราเบล โอเค มันทำให้ผมรู้นะครับว่า ไม่มีทางต่อไปอีก แล้วเหมือนนี้ก็เหมือนจะไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ นั่นมัน ทอง ผมไม่รอช้าครับได้ทำการขุดมันมาเลย ไม่รีรอและไม่รอรี รีบทำการขุดมาเลยนะครับผม จะมัวรอช้าอยู่ใหญ่ โอเค โอ้ โอ้ โอ้ใจหายแวบ นึกว่าสุดแล้วนะ แล้วทอดก็ไม่พอแล้วนะ ครับทอดแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตครับทอดนะคลาส เสียงกูเป็นอะไร เสียงกูเป็นเอเลี่ยน ว้าว ว้าว คลิปนี้ผมก็อาจจะทำตัวเป็นแย่อ่อนนิดหน่อย นะครับผมนะ ก็อย่าไปถือสาเลย นะครับผม ผมไม่ได้ทำคลิปมานานละ มา เห็นคนดูมันยอดวิวมันดีนะครับผม ผมก็เลยทำ อี พี สองมาให้ทุกคนดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณยังคุณผู้ชมนั้นอยากจะให้ผมทำ อี พี ที่สามนะครับ ก็นะ ต้องคนดูต้องแตะหลักร้อยด้วยนะครับผม นะ แตะหลักร้อยนะครับผม ถ้าไม่แตะก็อาจจะต้องรอนิดหน่อย นะครับ อาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดว่ายอดวิวไม่แตะหลักร้อยนะ ก็คือผมไม่มีกำลังใจนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแบต แบตโทรศัพท์ผมมันชอบหมดนะครับผม นะ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย นะครับ อาจจะไม่ได้มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยเนาะ ก็อาจจะวันละคลิปสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับผม ผมก็น่าจะทำได้แค่คนละคลิปสองคลิป ให้ทุกคนได้พอดูหอมปากหอมคอกันไป นะครับผม โอ้โห นี่เฮ็ดยัง มันคืออะไร มันเกิดอะไร ไม่ขุดก็ได้ <laughs> ไม่ขุดก็ได้อะ ไม่เอาแล้ว โอ้โห ขาดทุนยับ ผมได้ทำการเห็นว่านะครับผมว่ามันมีทางแยกหลายทางนะ นี่ เอ <gasps> Oh my god ผมไม่รอช้าครับรีบทำการขุดทันที อือไม่ใช่น้อยนะเนี่ย อ่ะ ผมมีคำถาม ผมขุดเหล็กเมื่อกี้ไปกี่ก้อน นะครับผม ผมขุดเหล็กไปกี่ก้อนแล้วนะครับ ทั้งคลิปเนี่ย ผมขุดไปกี่ก้อนแล้ว เออ เราลองมาทายกันเล่นๆดีกว่า นะครับผม เป้าหมายของเราคือเพชร เท่านั้น โอ้โห ทำใหญ่เลยเนี่ย อุ้ยใหญ่มากใหญ่มากจริงๆใหญ่มากจริงๆอ่ะอุ้ย อุ้ยอย่างนี้ ต้อง เตรียมอันนี้ไว้ก่อน ถ้าเกิดตกลาวาไปก็นะ จบคลิป โอ้ย อ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ shit not good โอ้ดีนะมีหินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกระโดดลงมาทำไมเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ตาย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  น่าจะพอนะ จะถึงชั้นเบนแล้วโอ้โห โอ้โห ฮะ เราอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย อุ้ย เจอซอมบี้ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านั่นคือ trader อะ โอ้โห แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกสอง ทำไม trader มาไงวะ ไม่โดนซอมบี้ตีฮะเฮ้ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย โอ้โห โอ้ยเจ็บ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดแล้วคุณผู้ชม เกือบตายนะ เกือบขีดแล้วกู เกือบไปแล้ว เกือบเกือบ ดีสวรรค์ยังเมตตา เกือบขีดไปแล้ว เกือบขีดแล้วทุกคนนะ กดไว้อะไรความฉลาดของผมด้วย กดโดยการกดติดตามนะ ผมก็ไม่ค่อยจะสบายไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ก็อาจจะ แล้วผมก็เจ็บคอด้วย ผมก็จะอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ตะโกนโวยวายอะไรมากมายนะ นะครับ ผม อากาศเปลี่ยนนะนะ มันก็ไม่สบายเป็นปกติ กูทาสำรองอ่ะเอ้ย โอ้ยขุดหินไว้ด้วย หินเนี่ยแหละคือตัวช่วยชีวิต ไม่สิบล็อกต่อตัวต่างหากคือตัวช่วยชีวิต โอเค น่าจะพอแล้วล่ะ ไม่เอาแล้วกูจะไม่เล่นอะไรมันซับซ้อนอย่างนี้แล้ว อืม ผมรู้มันเสี่ยงแต่ผมก็อยากลอง เอาค้าง ก็ เกือบไปแล้ว หืม มันก็ลองของ นี่เป็นผู้ชอบลองของจริงๆ สวย พอให้มันไปทางเดินได้ก็พอแล้ว เออจริงด้วยเอากูไปทำนาฬิกา เออ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ้ายเกือบไปแล้ว What the hell จุบ มันจะมีไหมนะ น่าจะไม่มีแล้ว What? คุณผู้ชม เห็นเมื่อกี้ไหมครับ โอ้แล้วก็สูงเชียร์ เริ่มไม่ไหวละ มานี่ อุ้ย อุ้ยดับก่อนเลยลาวาเนี่ยตัวโหดเลยเนี่ย ตัวนี่เลยนะตัวฆ่าเลย ตัวฆ่าเป็นระดับต้นๆเลยนะเนี่ยคน คนอื่นเขาตายเพราะ เขาตายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเออ กูอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ อือหือ เจอสักที โอ้ยไม่ไหวละ กี่ก้อนเนี่ย หนึ่ง หนึ่งก้อน ฮะ หนึ่งก้อน จริงป่ะเนี่ย มึงเชี่ยจังเลย โอ้ย โอเค เราจะยังหาเพชรกันต่อไป เรื่อยๆแบบบ้าคลั่ง โอ้ตัน เฮ้ยแต่ข้างบนยังมีนี่ อย่างนี้ก็ต้อง สำรวจสักหน่อย ผมไม่รู้เหมือน เหมือนกันนะว่านี่กลางคืนหรือยัง ทำไมมันเปาะแปะแต่ โอ้ยเขียวมาด้วย ไม่ไปก็ได้วะ โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เรามาจบด้วยการ ขุดทองกันดีกว่า นะ นะครับผมเรามาจบด้วยการขุดทองกันดีกว่า โอเคเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะ โอเคนะครับคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง เหมือนไม่อยากให้เหมือนไม่อยากให้ปิดคลิปอะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะ นะฮะผม นะ โอเค สำหรับที่นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บาย จุ๊บจุ๊บ